Lovely Roblox.
ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีตำนานเล่าขานกันถึงผีสิงไม้วิญญาณลึกลับที่มักปรากฏตัวในคืนที่เงียบสงัดใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านป่าลึกคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างบอกว่าผีสิงไม้นี้เป็นวิญญาณของช่างไม้โบราณที่เสียชีวิตไปหลายสิบปีมาแล้วด้วยรักและผูกพันกับงานไม้วิญญาณของเขาจึงไม่ไปสู่ภพภูมิใหม่แต่กลับกลายเป็นผีที่คอยสิงสู่อยู่ตามต้นไม้ใหญ่กลางป่า เย็นวันหนึ่งน้อยเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีซึ่งมักจะตัดไม้ในป่ามาทำเฟอร์นิเจอร์ช่วยพ่อขายในตลาดได้เข้าไปในป่าคนเดียวเพื่อหาไม้มาทำโต๊ะขายเขาเจอต้นไม้ใหญ่ที่มีเนื้อไม้สวยงามจนสะดุดตาจึงลงมือตัดโดยไม่ได้คิดอะไรแต่ในขณะที่เขาเงื้อขวานลงฟันไม้เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในความมืดว่า อย่าตัดข้าเจ็บ น้อยตกใจเขาชะงักมือมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นใครนอกจากเงาต้นไม้ที่ไหวลู่ตามลมเขารู้สึกใจหายวาบแต่ด้วยความไม่เชื่อในเรื่องผีสางน้อยจึงคิดว่าตัวเองหูแว่วเขาเงื้อขวานอีกครั้งแต่คราวนี้รู้สึกว่าขวานของเขาเหมือนถูกดึงไว้อย่างแรงจนมือของเขาชาหนึบราวกับมีใครบางคนยึดจับเอาไว้ หยุดเถอะข้าทนไม่ได้แล้วเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้น้อยได้ยินชัดเจนเขาหยุดนิ่งด้วยความกลัวก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองต้นไม้ที่ตนตั้งใจจะตัดแล้วเขาก็ต้องงอสะดุ้งสุดตัวเมื่อเห็นดวงตาสีดำสนิทคู่หนึ่งมองลงมาจากกิ่งไม้ร่างของผีสิงไม้ปรากฏชัดเจนเป็นเงาสีมืดมิดที่ไหลรวมกับต้นไม้ดวงตาของมันจ้องมองน้อยด้วยความเศร้าหมองปนความเจ็บปวดน้อยรู้ทันทีว่าเขาได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำข้าขอโทษน้อยตะโกนขอโทษทั้งที่เสียงสั่นเขาแทบจะทิ้งขวานแล้วรีบวิ่งออกจากป่าด้วยหัวใจเต้นรัวต่อจากนั้นมาน้อยก็ไม่เคยกล้ากลับเข้าป่าอีกเลย ชาวบ้านเล่ากันว่าหลังจากวันนั้นทุกคนที่เข้าไปตัดไม้ในป่าแห่งนั้นต่างเจอเหตุการณ์แปลกๆบางคนถูกขวานหรือเครื่องมือหล่นใส่บางคนก็หาทางกลับออกมาจากป่าไม่ได้ง่ายๆเหมือนมีอะไรบางอย่างคอยหลอกหลอนทุกครั้งที่มีคนเข้ามาทำลายต้นไม้ เรื่องเล่าของผีสิงไม้จึงกลายเป็นเรื่องสยองขวัญที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่และป่านั้นก็กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านต่างเชื่อว่ามีวิญญาณของช่างไม้คอยปกป้องดูแลไม่ให้ใครมารบกวนต้นไม้ในป่าอีกต่อไป